สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัสนะครับ รหัสก็ไม่ใช่สายเติมแล้วก็ไม่ใช่สายฟรีครับประมาณกึ่งกลางอยู่ครับ นี่จะมารีวิวรหัสเริ่มจาก โปรไฟล์ก่อนแล้วกัน ก็โปรไฟล์เคยแรงใหญ่ครับเคยขึ้นแรงประมาณ19ครั้งครับ เคยขึ้น master 2ครั้งนะครับแรง 44ก็ เคยขึ้น master 2ครั้งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ rank ได ID นะครับตอนนี้ rank ใหม่ แล้วก็ไปดูกันที่ clan กันนะครับ clan ตอนนี้ผมก็เป็นหัวหน้า clan ฟินิกซ์อเมริกาครับ เวล6นะครับ clan มี50คนครับเต็มอยู่ตอนนี้ เราไปดูที่ ชุด ก่อนแล้วกัน หัวก็มีอยู่289หัวนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ มีหัวเขียวด้วยนะครับ ก็มี หัวยากุซ่านะครับแต่ยังไม่โหลด พื้นที่เต็มนะครับแล้วไม่โหลดขออภัย มีหมวกฟาง ส่วนหน้ากากมี172นะครับ มีหน้ากากดำ มี หัวกระต่าย หัวกะโหลก แล้วก็มีหัวลิ้นด้วยนะครับ หน้ากากขาว ส่วน ตานะครับลายตามีอยู่71นะ มี ขอเอานี้ออกก่อนนะครับ ก็มีตาดำ ตาม่วง ก็มีประมาณนี้ครับ ชุดก็มี483ชุดนะครับ ก็มีชุดแต่งงาน ชุดนักแข่งนะครับ ก็มีเกาะดำ ชุดดำ นี่เป็นของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ มีชุดแวมไพร์ครับ มีชุด ก็มีชุดกระดาษด้วยนะครับ ชุดกระดาษแล้วก็ ชุดกระต่าย ชุดเอซูส แล้วก็เสื้อกีฬาเสื้ออีโวต แล้วก็เสื้อฟีนิกซ์ เสื้อหน้าคอมก็มีนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนกางเกงก็มีอยู่306ครับ กางเกงขาวครับ กางเกงนี้ กางเกงยากุซ่า มีกางเกงไฟครับ แล้วก็มีกางเกงบอลนะครับกางเกงบอลมีอยู่4สีนะครับรองเท้าก็267คู่นะครับ ก็มีเกือบแตะสีฟ้าสีขาวสีเขียวและมีเท้าเปล่านะครับ มีเกือบแตะสีเขียว ส่วนมากผมใช้เกือบแตะนะครับจะใช้เกือบแตะ ส่วนมากจะไม่เปลี่ยนเลย ส่วนคอลเลคชันกระเป๋าก็มีอยู่105นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนกล่องศพ84นะครับ ส่วนร่มชูชีพผมใช้เป็นของวันพันแมนนะครับ เป็นของคอแลบนะครับ น่าจะไม่เอากลับมาแล้วมั้ง มีอยู่90ร่มนะครับ ส่วนแอร์บอร์ด มีอยู่108นะครับ มีประมาณนี้นะครับ ท่าทางมีอยู่5 ท่านะครับ ถ้าเปิดตัวก็มีอยู่2ท่านะครับ นี่ครับโปรไฟล์ก็มี312นะครับ มี A B C ด้วยครับ แต่น่าจะไม่ถึง มันจะมีหมดทุกตัว พื้นหลังก็มีประมาณนี้ครับ พื้นหลังก็นี่ครับ พื้นหลังมี406นะครับ มีอัน อีกาด้วยนะครับอีกาสี แล้วก็มีตำนักมังกรทมิฬ หัวใจสีชมพู ส่วนตาก็มีประมาณนี้ครับมี29ตานะครับ พาหนะก็มีรถสปอร์ต ผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับรถผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
ส่วน อาวุธแล้วกันนะ อาวุธก็มีประมาณนี้นะครับ มี EK Dragon นะครับ ประมาณนี้ผมจะเน้นเป็นอัตราการยิงนะครับส่วนใหญ่ ประมาณก็นี่ครับ XM8 ด้าน2 AN Evo นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปืนกลก็นี่ครับ UMP up นะครับเวล น่าจะเวล5ครับตอนนี้ นี่ครับ แล้วก็ทอมสันอีโวนะครับ เวกเตอร์ ลูกซองก็ใช้เป็นลั่น1แมกกาซีน1นะครับ นี่สเปซนะครับ ลูกซองควงก็ดีแท็ก ประมาณนี้ครับ โทก้อนก็นี่ครับ สไนเปอร์ก็ ใช้นี่ครับมันสวยครับมันไม่ดีครับผมมันสวยเฉย ก็ประมาณนี้ครับปืนพกก็นี่ครับ อาวุธประชิดกระทะก็มี16 skin นะครับ มีดก็มีประมาณนี้ครับ แบทบอลมี21นะครับ พานะมี7นะครับ เคียวมี5นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มีดบินมี3นะครับ อาวุธประชิดระเบิดผมใช้เป็นตัวนี้ครับ ไอวอลมี28ลูกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับรหัสก็มีอะไรมาก ก็จะให้ดูชุดผู้หญิง
We all deserve.
ผู้หญิงก็ประมาณนี้ครับก็มี หัวจันทรานะครับ มีอยู่289นะครับของผู้หญิง ก็มี นี่ครับ ชุดก็ตามนี้นะครับตามที่เห็นนะครับ มีชุดยากุซ่าผู้หญิงด้วยครับ ส่วนกางเกงก็มี306นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนรองเท้าก็มีประมาณนี้นะครับ รหัสก็คร่าวๆประมาณนี้แหละครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ